สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับผมหรือว่าพลัมที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองครับผมห้องนี้อยู่ชั้น 12A นะครับเฟส 2 เฟส 2 ก็คือเฟสแรกติดถนนเลย เป็นห้องขนาด 26 ตารางเมตรครับผมเป็น type 1ห้องนอนแยก เข้ามาก็จะเจอกับในโซนของห้องนั่งเล่นตามนี้เลย ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ มีโซฟาครับ โซฟาหนังสีดำไซส์2ที่นั่ง แล้วก็ทีวีไซส์ 40 นิ้วนะครับ พร้อมชั้นวางทีวี โต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้ 2 ตัว ตู้เย็นไซส์ 2 ประตูนะครับ ไมโครเวฟ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัว ห้องนั่งเล่นก็จะมีแอร์ 1 เครื่องครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ 1 เครื่องด้วย วิวห้องจะเป็นวิวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม เป็นทางออกด้านข้างของเซ็นทรัลเลย นี่ก็เป็นถนนเซ็นทรัลครับผม มองไปก็จะเห็นป้ายอีเกียเห็นตลาดบีบีฝั่งตรงข้ามนะครับผม ค่อนข้างสวยเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนก็จะมี เตียงบวกที่นอนนะครับไซส์ 5 ฟุตครับผม แล้วก็ แอร์ 1 เครื่องในห้องนอนด้วย ผ้าม่านตรงห้องนั่งเล่นแล้วก็ในห้องนอนนะครับ จะเป็นแบบกัน UV 100% ถ้าปิดก็จะมืดสนิทเลยโอเคแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ เป็น built-in จากโครงการมาเลยสูงชนฝ้าเป็นบานสไลด์ แล้วก็มีกระจกในตัว ห้องน้ำนะครับเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐาน ห้องนี้พิเศษคือเจ้าของติดฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย อันนี้ห้องอื่นจะไม่มีนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น 1 เครื่อง พลัมเซ็นทรัลสเตชั่นเฟส2ชั้น 12A นะครับ ห้อง 26 ตารางเมตร type 1 ห้องนอนก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครบแอร์ 2 เครื่อง มีเครื่องซักผ้า ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ 7,000 บาทต่อเดือนนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม